กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิววันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของ Lucky Draw ตัวใหม่ล่าสุดของผมกับ Lucky Draw ของปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้ลูกซอง Argus เอาละเราก็ดีกว่าผมว่าลูกซอง Legend ใหม่นี้ในส่วนของ skin จะสวยงามแล้วก็น่าใช้งานมากขนาดไหนแล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับใน Lucky Draw ตัวใหม่นี้ผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่า Legend นะผมก็เป็น skin ของปืน Argus นะผมนี่หนึ่งในลูกซองที่ตอนนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นลูกซองที่โหดที่สุดในเกมนะ patch ล่าสุดในตอนนี้เรียกได้ว่าเก่งแม่งทุกระยะเลยใกล้ก็ดีกลางก็ดีระยะไกลก็ โอ พี เหมือนกับพวกปืน sniper เลยเป็น snipe ขนาดย่อมๆก็เป็นตัวเด็ดประจำซีซั่นนี้อีกหนึ่งกระบอกเลยใครเป็นสายลูกซองเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะถัดมาในฝั่งของตัวละครผมก็เป็นสาวสวยนักฆ่า Sparrow Hawk นี่มาในแนวทีมชุดสไตล์นักฆ่าแบบกึ่งๆสมนินจาหน่อยๆอ่ากับเกาะรายนี่ก็จะเป็นซามูไรซามูไรผมแบบเท่ๆ cool ๆนะ ในส่วนของวันอื่นๆที่น่าสนใจระดับ epic ครับผมก็จะมี skin ของปืน เค อาร์ เอ็ม ครับผมก็เรียกได้ว่า เค อาร์ เอ็ม เนี่ย skin epic ไม่ค่อยมีครับผมนานๆจะมาทีนึงนะอ่าใครที่ยังไม่มี skin เค อาร์ เอ็ม ก็มาหาได้ในดอตัวนี้ อีกอันหนึ่งครับผมกับมีดลายไหมผมเป็นลายเพลิงแบบสวยๆเออใช้ได้อยู่ครับผม ถัดมากับในส่วนของตัวกระเป๋า backpack ที่เป็นตัวดาบคู่ฟาดอยู่ข้างหลัง รถ เอ ที วี ในโหมดของ Battle Royale ระเบิด Frag Grenade สเปรย์ระดับ Legendary ที่มีภาพเคลื่อนไหว Calling Card พิเศษนะผมประจำอีเวนต์ดอตัวนี้ แล้วก็ตบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ล่าสุด Power Up นี่รวมพลังเบ่งพลังแห่งเพลิงมาครับผมแบบเฟี้ยวๆมาเพราะฉะนั้นผมอ่ะมาเปิดกันดีกว่าอ่ะเหมือนเดิมใครมีคูปองหนึ่ง ซี พี ทองครับผมก็สามารถใช้ได้เลยเผื่อโชคดีออกตัวละครออกปืนนะผมออกทองจริงด้วย แต่มันไม่ใช่ทองที่อยากได้ไง ครั้งที่สองครับผมอ่าเปิดอยู่ที่ ห้าสิบ ซี พี ด้วยกันมาเป็น emote อ่า power up ครั้งที่สาม เก้าสิบ ซี พี มาเป็นมาเป็นมาเป็นตัวระเบิดแฟต ครั้งที่สี่ ร้อยแปดสิบ ซี พี ก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับคนที่อยากจะเปิดหาอันนี้ก็วัดดวงครับผมดวงดีก็ออกเร็วดวงไม่ดีก็อาจจะเกลืออ่าได้มีดมานะมีดถือว่าออกเร็วอยู่นะอ่าใครอยากได้ผมก็มาลุ้นกันได้นะแล้วก็ครั้งที่ห้าผมของเราสามร้อยหกสิบผมครึ่งทางแล้วสุ่มประมาณ สี่ถึงหก ครั้งเนี่ยก็ยังใช้ ซี พี ไม่เยอะถือว่าค่อนข้างโอเคผมโอ้โหได้ได้เป็นดาบครับผมนี่เป็นกระเป๋า อ่าแล้วสำหรับคนที่ดวงดีอีกขั้นหนึ่งก็จะมีลดราคาให้ด้วยแถมขึ้นมาผมจากหกร้อยแปดสิบก็เหลือห้าร้อยผมอันนี้สำหรับรอบนี้ของพี่ลิงนะ ครั้งที่หก มาเป็นตัวรถ เอ ที วี ดูทรงนี้แหละ น่าจะ เรียบร้อยแน่นอนนะผม แล้วก็ครั้งที่เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซี พี โอ้โห เป็น calling card ผม ครั้งที่แปด อันนี้ เค อาร์ เอ็ม แน่นอนเลยดูทรงแล้ว เฮ้ยโอ้โห นั่นไง เค อาร์ เอ็ม จริงๆด้วย ครั้งที่เก้า สองพันแปดร้อย ผม ตัวละครชัวร์ นั่นไงผมมาเป็นตัวละครนี้เป็นนักฆ่าเนี่ยสเกลข้างหลังเนี่ย สไตล์นักฆ่าผมมันต้องมีแบบอาวุธแอบเต็มที่เลยนะ ทั้งมีด ทั้งปืน ทั้งระเบิดนะผม ซ่อนไว้ข้างหลังเต็มที่เลย แล้วก็ครั้งสุดท้ายผมสำหรับคนที่ดวงเกลือก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ซี พี ด้วยกันนะผม ก็มาแล้วผมกับลูกซองที่ดีที่สุดในเกมณขณะนี้ผมตัว Argus Legendary ตัวใหม่ ที่เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีเลยทั้งในโหมดของ เอ็ม พี แล้วก็โหมดของ บี อาร์ นะ สรุปครับผมสำหรับคนนี้ที่คนดวงเกลือเปิดที่ต้องการปืนกระบอกนี้เนี่ยจะต้องใช้ ซี พี อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซี พี ผมเพราะว่าพี่ลิงมีลดราคาได้มาด้วยผม ก็อาจจะเพิ่มมาอีกหน่อยเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโมเดลของตัวละครนะผม อืม โมเดลนี่ปั้นมาได้สวยใช้ได้เลยผมสำหรับตัวละครหญิงคนนี้นะ ใครอยากได้ตัวละครหญิงแบบว่าสวยๆคนนึง อันนี้ก็ตอบโจทย์ใช้ได้เลยอ่าส่วนในหน้าของ wallpaper profile ผมตอน gameplay นี้ก็ถือว่าตัวละครใช้ได้เลยผมดูเซ็กซี่เซ็กซี่นะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ของตัวปืนนะผมอาจจะเป็นการผ่ามิติออกมาแล้วก็ระเบิดมากลายเป็นตัวปืน แล้วก็โมเดลของตัวปืนอ่าปืนนี้นี่คือแบบโอ้โหลายสวยมากครับผมเป็นปืนที่ดูไฮเทคแล้วก็ดูล้ำอนาคตนั่นเอง ลักษณะเนี่ยก็ง่ายว่าเป็นปืนมังกรก็ได้ผมเป็นมังกรที่เป็นไฮบริดเทคโนโลยีนะดูล้ำๆหน่อยพันท้ายเนี่ยก็จะเห็นมังกรชัดเจนแต่ว่า ถ้าเกิดว่าดูแบบตัวเป็นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะอ่าถือว่าเป็นปืนโคมไฟก็ได้ผมโคมไฟมังกรแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของไฮไลท์ปืนนี้คือ red dot โคตร โอ พี เลยเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวปกตินะเนี่ยคือมันมองระยะไกลยากแต่อันเนี้ย คือทำให้เราประหยัดในส่วนของตัวช่องใส่ red dot ได้ทำให้เราประหยัดไปหนึ่งช่องแล้วก็ไปใส่ของแต่งอื่นได้ทำให้ยิ่งปืนเนี่ยมันยิ่งโกงมากขึ้นนะผมถือว่าเป็นของดีเลยใครที่แบบเป็น main Argus เนี่ยแนะนำเลยว่าโอ้โห skin legend ตัวนี้คือโคตรตอบโจทย์แล้วก็เอฟเฟกต์ในการฆ่าเนี่ยก็ถือว่าสวยงามไม่แพ้กันนะเนี่ยดูระยะดิ ระยะยิงแบบค่าเล็งอกนี่คือแบบ sniper ดีๆนี่เองอ่ะไอ้ปืนลูกซองบ้าอะไรไอ้ผมแม่งยิงเหมือนปืน sniper โคตร โอ พี อ่าถัดมาอีกอย่างหนึ่งครับผมที่หลายคนน่าจะอยากเห็นก็ในส่วนของตัวมีดอ่าลักษณะของตัวมีดนี้ก็จะมีโมเดลประมาณนี้เลยถือว่าใช้งานได้ผม สีสันเอฟเฟกต์นี่ก็แสบตาดีนะ แล้วก็อีกอันนึงครับผมที่หลายคนก็น่าจะเล็งๆกันเหมือนกันก็คือ skin ของลูกซอง เค อาร์ เอ็ม นี่ใช้ได้เหมือนกันเลยผมโหเรียกได้ว่า draw นี้คือแบบใครที่แบบเป็น main เค อาร์ เอ็ม ก็สามารถมาสุ่มหาได้หรือว่าใครที่จะเป็น main ปืน Argus ก็สุ่มหาได้ถือว่า ฟินๆเลย draw สำหรับคนที่รักสาย shotgun นะ ถัดมาผมในส่วนของบิวของตัวปืนอ่าแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครมี skin Legend นี่คือบอกเลยว่าโคตรดี บิวผมเลยก็จะมีสามารถประหยัดช่องหนึ่งช่องไปใส่ในส่วนของที่จำเป็นเพิ่มได้นั่นเองครับผมก็เป็นปากกระบอกปืนใส่เป็นตัวโชคเพิ่มระยะเพิ่มความแม่นยำพันท้ายผมเป็นเพิ่มความแม่นยำลดกระตุกแล้วก็แรงดีดแนวตั้ง perk กับผมเป็นเพิ่มความเร็วหลังสังหารศัตรูได้อันนี้ก็ของเด็ดจากตอนแรกที่ใส่ไม่ได้ผมเพราะว่ามันต้องไปใส่ red dot อันนี้เราก็สามารถถอดช่อง red dot มาใส่อันนี้แทนได้นะ เลเซอร์ผมเป็น โอ ดับเบิลยู ซี เพิ่มความแม่นยำเพิ่มแอนิเมชัน แล้วก็ตัวกิบไกครับผมความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ตัวกระตุกอ่าหลักๆก็จะมีตามนี้ในส่วนของบิวสำหรับกรณีที่ใครที่มี skin Legend นะอ่าใครที่ไม่มี skin Legend เนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนของบางอย่างออกไปนะ ในส่วนของ gameplay การเล่นอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะผมหลายคนคงจะโดนชิมลูกกระสุนมาหลายนัดและหลายรอบแล้วด้วย <laughs> ปืนมันแม่นมากอ่าแอนิเมชันก็ถือว่าดียิ่งใส่กับ perk speed kill นี่คือบอกเลยว่าโอ้โห ยิงปุ๊บแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยตามไม่ทัน <laughs> ถือว่าเถื่อนเลยผมบวกกับ skin Legend อย่างที่พี่ดิงบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใช้ในส่วนของตัว Red Dot ถอดทิ้งไม่ได้เลย แล้วก็ไปใส่ในส่วนของของอื่นๆ ช่องอื่นๆ ที่มีความจำเป็นต่อตัวปืนมากกว่า กลายเป็นปืนยิ่งมีประสิทธิภาพในการเล่นที่แข็งแกร่ง เล่นได้แจ่มแมวทั้ง เอ็ม พี แล้วก็ บี อาร์ เลย ก็ถือว่าเป็นกระบอกเดียวที่เล่นครบจบในองค์เดียว แล้วก็ที่สำคัญนะผมปืนมันเล่นง่าย แล้วก็ยิงได้ทุกระยะด้วยผมคือแบบ ปืนเดียวที่แม่งมีทุกอย่างพร้อมเลยนะ เพราะฉะนั้นผมแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า ถ้าเกิดจะพูดถึงความแตกต่างครับผมระหว่างตัว เค อาร์ เอ็ม Argus อะไรพวกนี้ก็น่าจะมีอย่างเดียวก็คือในส่วนของพวกแอนิเมชันเนาะอืมพวกแอนิเมชันเนี่ยมันจะแตกต่างกันหน่อยก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการแบบความเร็วในการดันอะไรพวกเนี้ยก็พวก เค อาร์ เอ็ม อาจจะให้ความรู้สึกในการเล่นที่ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะโอ้โหอยากจะเล่นแบบว่าสายแบบกึ่งๆแบบ cover หน่อยได้เนี่ยก็ Argus จะเป็นตัวตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็ค่อนข้างดูเล่นง่ายกว่าเนี่ยดูดิระยะเมื่อกี้ลูกซองทั่วไปที่ไหนมันยิงได้ผม <laughs> มันเถื่อนเกิน ยังไงหลังมีไหมไม่มี ซ้ายมาเต็มหน้าเลยดิเฮ้ยเจ้าโหมาเอ้า อืม เอา เลือกยิงไม่ถูกเลยเยอะไปหมด เออสวัสดีครับต่อยหนึ่งที reload reloading ที่สำคัญคือปืนมันระยะไกลอ่ะถ้าเกิดว่ามันโดนอกนี่คือแบบการันตีว่าตายแน่นอนนะผม เออคือมันลูกซองที่น่าเกลียดน่าเกลียดจนรู้สึกว่าโดน nerf แน่โดน nerf แน่ <laughs> patch หน้า <laughs> แต่ไม่รู้จะ nerf จริงไหมนะต้องรอดูกันต่อไปผม เออ เออมาดิ double tap มาดิ อืมโอ้โหเล็งผิดอืมเล็งหัวไปดิเฮ้ยเนี่ย
U A V recon is standing
คือเวลาแบบมี skin regen มันโคตรฟินนะผมคือมันไม่ต้องใส่ red dot อะดีมากเลยนะ เพราะว่าเนี่ยเป้ามันแทบจะไม่บังการมองเห็นระยะไกลเลย
Targets in sight.
คือถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยเราต้องใส่ red dot เพื่อให้ซูมดีนิดนึงแต่อันนี้คือแบบ red dot อะไรอะไม่มีอะไม่จำเป็นนะผม skin เนี้ยแหละ pure ๆได้ของแต่งฟรีหนึ่งช่อง ระยะไกลสุดเนี่ยไอ้ที่ยิงกับ sniper ก็ตาย
Contact with enemy.
เนี่ย ดูระยะไกลสุดโอ้โหโคตรน่าเกลียดปืนบ้าอะไรน่าเกลียดจัด <laughs> นี่มัน sniper ชัดๆดูผมผสมกับลูกซอง ขอแบบให้มี
Enemy in sight.
ระยะสวยๆนะโอ้โหไม่สวยเลยเมื่อกี้นี่ไกลก็แตกครับผมไกลก็แตก บอกเลยว่าทุกระยะทุกเลยทุกเลยไม่ตายนิดนึงอืเรียบร้อยโอเคโอ้ยจุ๊บโอ้โหไม่โดนอืมโอ้โหเก้าสิบห้าเหลือไว้ทำไมเนี่ยเออโดดมาก็แตกไปดิครับ เอ้าโอ้โหวิ่งข้างหลังโอ้เคลียร์ไม่ทันเมื่อกี้ ก็ให้ดูเลยว่าปืนนี้เนี่ยถ้าอยากจะเล่นให้ดีที่สุดผมแนะนำ skin regen เนี่ยคือโคตรตอบโจทย์ ถ้าเกิดว่าเราเอามีช่องว่างไปใส่ first speed kill นี่คือยิ่ง kill ยิ่งวิ่งเร็วกลบข้อด้อยของตัวปืนเข้าอีกครับผมที่มันแอบช้ากว่า เค เอ็ม เล็กน้อยนะกลายเป็นว่าความสามารถของมันนี่คือ
Enemy contact.
เท่าๆกันหรือว่าดีกว่าได้เลยนะ และก็เข้ามานี้ผมสำหรับการรีวิว skin Legend ใหม่สุดโกงของปืน Argus ลูกซองที่ดีที่สุดในเกมนะ patch ในตอนนี้ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงบ้างครับผมเกี่ยวกับ skin Legend ใหม่ก็เหมือนเดิมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะและก่อนจากกันไปนะผมถ้าเกิดใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามทั้งใน Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook กันนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ